บ่เหลียดอกมัมรถ มัมแน่ มัมแน่ เออ เป่ากันลูกเป่ากัน
น้ำน้ำ
มามัม โอ้ยเก่งจังเลยเจ้าแม่
น้ำ
จ้า มัมเอาใส่ปากพี่ก่อนใส่ปากพี่พลอยก่อน ปากพี่พลอยพี่พลอยก้มลงมา พี่พลอยก้มลงมา อ่ะอึ๊บตั้งก่อนฮึด เอาหนึ่งสอง เอา <laughs> หนึ่งสองจับ อ้าวถือตาเราเห็นปะ น่ะเห็นปะโอ้ยมือหยิบกินแล้วพี่น้องบ่ทันดอกข่อย ข่อยบ่ทันแล้ว สวัสดีจ้าเมื่อคืนนี้อีหลาไปอยู่เด้ออีหลาไปอยู่แต่ว่าอีหลาเป็นไข้ได้กลับมา
อ๋อ
อ๋อเคียงบินใหญ่เอ้ย ว้าย มาคำใหญ่โพดเตี๋ยวคำไม่น้อยเอาค่ะ โอ้อันอยากกิน
บาย
โอ้ ลุยเลย ลุยเลยนะคะใครอยากกินข้าวก็ลุยเลยนะคะ แผนกลุยนะคะตอนนี้ตอนเช้าแผนกลุยนะคะโอ้โหขันมาลุยแล้วมาจับเอาเจ้าวะ เออยายเนี่ย มาอย่าเพิ่งลุยอย่าเพิ่งลุยเดี๋ยวยายยังไม่ให้ลุยเดี๋ยวสักครู่ สักครู่กินก่อนกินก่อน อ้าว อ้าว บู อ้าวบูบูบู โอ้ยป้าวิทย์เอาซ้อนมาอีกคันหนึ่งแน่ มีคันเดียว อันเอาอัน